สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพา ทุกท่านเข้ามา เที่ยวชมภายใน ถ้ำเพชรพิมานนะคะ สถานที่นี้ตั้งอยู่ที่ วัดถ้ำเพชรพิมานตำบลมูสีนะคะ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็เดี๋ยวเราลงไป เที่ยวชมข้างในด้วยกันนะคะ ที่นี่สวยงามมากเลยนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ท่านใดที่อยากจะมาเที่ยว ในอำเภอปากช่องในหมูสีนะคะ ขอให้แวะมา ชมที่นี่นะคะ ที่นี่สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูกัน อันนี้เป็นทางลง <laughs> ต้องเดินช้าหน่อยค่ะ มันชันนะคะ อันนี้ทางขึ้นนะคะ ทางขึ้นหรือทางลงไม่รู้ <laughs> โอ้ย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราลงไปเที่ยวชมด้านในด้วยกันนะคะ สวยค่ะ อันนี้ก็เป็น ภายในบริเวณถ้ำนะคะ หินงอกหินย้อยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สวยนะคะ นี่เป็น พระศรีวลีนะคะ เมื่อกี้ก็ปอก็ได้ สักการะบูชาและขอพร พระองค์ท่านแล้วนะคะ พระศรีวลีท่านสวยมากนะคะ อันนี้เป็นหินงอกหินย้อยเกล็ดเพชรเลยค่ะ สวยนะคะ ที่นี่สวยงามนะคะ ท่านใด อยากจะมาเที่ยวชม อยากจะมาทำบุญก็เชิญชวนมาทำบุญที่นี่ มาเที่ยวชมถ้ำที่นี่ได้เลยนะคะ สวยนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นบริเวณในถ้ำนะคะ เมื่อกี้ก็ เข้ามารอบหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่ามันไลฟ์สดไม่ได้เพราะว่า อยู่ในนี้ไม่มีคลื่นนะคะ ไม่มีสัญญาณ โทรศัพท์ อันนี้เป็นบริเวณ ข้างในของวัด ถ้ำเพชรพิมานนะคะ ของถ้ำเพชรพิมานค่ะ ก็จะมีพระพุทธเจ้าอยู่ เรียงรายอยู่ในถ้ำนะคะ หลายๆพระองค์เลยนะ อันนี้เป็นหลวงพ่อ สำเร็จสมปรารถนานะคะ ก็ เชิญชวนมาขอพรมากราบไหว้สักการะบูชาท่านแล้วก็มาขอพรท่านนะคะ ความสวยงามภายในถ้ำนะคะ ที่นี่ตั้งอยู่ที่อำเภอหมูศรี เอ้ยไม่ใช่ขออภัยค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่ในตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะ สวยไหมคะ แวะมานะคะ ใครที่กำลังหาสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่า กราบไหว้บูชาพระหรือว่าชอบในถ้ำมาที่นี่นะคะ สวย อันนี้เป็นตู้ เสี่ยงเซียมซีอธิษฐานจิตเสี่ยงทาย เมื่อกี้ปอก็ได้อธิษฐานไปแล้วมีแต่สิ่งดีๆเลยนะคะ สาธุค่ะ อันนี้เป็น บริเวณภายในถ้ำนะคะ สวยงามนะคะ ก็พอดีมาเที่ยวเนาะเจอ ความสวยงามก็เลย อยากจะ เอามาให้ทุกๆท่านได้เห็นนะคะ ได้ชมด้วยกันนะคะ เผื่อมีโอกาสจะได้แวะมาที่นี่ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะ สวยไหม อันนี้ทางขึ้นนะคะ นะคะ สวย นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมข้างบนด้วยกันนะคะ บันไดชันหน่อย ก็จะมีพระพุทธเจ้าปางต่างๆ ประดิษฐานอยู่ในถ้ำนะคะ เยอะแยะ หลายๆพระองค์เลยนะคะ สวยงามนะคะ <laughs> อันนี้เป็น ปรางนาคปกนะคะ ก็ เมื่อกี้ก็ได้กราบ สักการะแล้วก็ขอพรพุทธองค์เรียบร้อยแล้วนะคะ สาธุ เหนื่อยมากเลย อันนี้ภายในถ้ำนะคะ สวยจัง เป็นไงกันบ้างคะ ดูแล้วชอบไหม วันหยุดก็แวะ มาเที่ยวกันนะคะ มาทำบุญที่นี่นะคะ มาไหว้พระขอพร ที่นี่นะคะ ข้างบนเป็น พระแก้วมรกตเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะคะถอดรองเท้าไว้ตรงนี้กัน เรา ขึ้นมาข้างบนกันแล้วนะคะ พระแก้วมรกตสวยงาม สวยมากเลยนะคะ ยอดเยี่ยม เมื่อกี้ก็ได้กราบสักการะขอพรพุทธองค์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มีหินงอกหินย้อยรูปต่างๆ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างล่างกันนะคะ เหนื่อย <laughs> จะมีอีกถ้ำหนึ่งแต่ไม่ทราบว่าจะไปทันไหมตรงนั้น ชื่อว่า วัดเทวรูปทรงธรรมนะคะ ถ้าขึ้นไปถึงยอดเขาก็จะได้ไปกราบสักการะ บรมสารีริกธาตุข้างบนด้วยนะคะ แต่ไม่รู้จะทันไหม ถ้าทันก็เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะ ในนั้นก็มีถ้ำนะคะ แล้วก็เป็นถ้ำของพ่อปู่พญานาคด้วยนะคะ ซึ่งปอมีความศรัทธาองค์ พ่อปู่พ่อย่าแม่ย่าพญานาคมากเลย พระแม่โพธิสัตว์กวนอิม สาธุ ค่ะเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เย็น ก็ เดินเร็วไม่ได้นะคะ พุทธชินราชนะคะ สวยงามเป็นที่สุดนะคะ สวยไหมคะ อันนี้ภายในถ้ำ วัดถ้ำเพชรพิมานนะคะ ปรางถวายเนตรนะคะ ปางห้ามญาติ อันนี้ปรางใส่ญาติวันอังคารนะคะ ปรางใส่ญาตินะคะ วันพุธ มีทุกวันเลยนะคะ ปางต่างๆนะคะ มีนาคปกสาธุสาธุ อันนี้เป็นปรางนาคปกนะคะ นาคปกเราใส่สัก10 บาท มีไหมนะเหรียญนี่นะ เมื่อกี้ก็ใส่ไปแล้วนะคะ ใส่20เลย สาธุ เมื่อกี้ก็ ทำบุญไปเยอะอยู่ นะคะ พระสารีริกธาตุนะคะบรมสารีริกธาตุนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ ออกไป อันนี้เป็นทางออกแล้วนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มาเที่ยวนะคะ เชิญชวนมาเที่ยวชมได้เลยนะคะ ถ้าได้แวะมาที่ อำเภอปากช่องนะคะขอให้แวะมาเที่ยวที่นี่นะคะสวยมากนะคะที่นี่ตั้งอยู่ตำบลหมูสีนะคะทางขึ้นเขาใหญ่ค่ะ ทางขึ้นเขาใหญ่ เส้นเดียวกันกับที่จะมาน้ำผุด มาไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะ ทางขึ้นเขาใหญ่ อุ้ยที่นี่เย็นมากเลยเนี่ย อันนี้ใกล้จะออกมาละ <laughs> เดินเร็วไม่ได้ โอ้ทางออกแล้ว อันนี้เป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ มี พระพุทธรูปตั้งเรียงรายอยู่ เยอะแยะเลยนะคะ อันนี้เป็นทางที่ขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะคะ เป็นอุโมงค์ที่เดินมา ตะกี้นี่นะคะ ก็ หมดแล้วนะคะ อันนี้เป็นทางออกแล้วนะคะ นี่ก็ขอพรปู่ฤาษีไว้นะคะ ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะท่านเป็นแพทย์นะคะ <laughs> เหนื่อยมากนะคะ พระพุทธเจ้า สวยงามนะคะ อันนี้เป็นทางขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวจะพากลับแล้วนะคะ สวยไหมคะ เราก็ ขึ้นมาแล้วนะคะจะกลับแล้ว <laughs> อย่าลืมแวะมาเที่ยวชมนะคะใครที่ผ่านมาแถวๆนี้นะคะ ชื่อว่าวัดถ้ำเพชรพิมานนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหมูสี อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะ หมดแล้ว อันนี้เป็น ภายในบริเวณวัดนะคะ ตีฆ้องหน่อยดิ <laughs> ขออนุญาต ลั่นฆ้องไง ก็จะกลับกันแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณวัดนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปรถแล้วนะคะ อันนี้เป็น บริเวณของวัดนะคะ ข้างหลังถ้ำ ดอกไม้สวยจัง ท่านปลูกดอกอะไรนะ ดอกพุด อันนี้เป็นกุฏิ พระนะคะ ทีนี้ก็เรากำลังจะ กลับไปที่รถแล้วนะคะ เหนื่อยมากเลย อันนี้เป็น บริเวณวัดนะคะ สงบเงียบมากเลยนะคะที่นี่ สงบเงียบ สวยงามนะคะ พี่สาวอยู่ไหนเนาะบัดนี้เนาะ อันนี้เป็นบริเวณวัดนะคะ ก็รีบหน่อยนึงเพราะว่าค่ำแล้ว อันนี้เป็นเมรุ ก็จะได้กลับกันแล้วนะคะ ฝาก ขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมเข้ามาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวก็จะได้กลับแล้วนะคะ ไปนมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็จะได้กลับแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ เป็นบริเวณวัดค่ะ
เจ้ามีอะไรเต็มทางให้นั่นเลยครับคุณ
อย่าลืมแวะมาที่นี่กันนะคะ
วัดก็ไม่นี่ คนไม่มีก็ทำไม่ได้หรอก
โอเคนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข มีสุขภาพแข็งแรงอายุขัยยืนยาวนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ
ยิ่งช่วงโควิดนี้